เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Toyota ในออสเตรเลียเผยโฉม Hilux Revo Minor Change รอบที่ 3 แต่คราวนี้อินโดนีเซียได้ชิงตัดหน้าเปิดตัวรุ่น Minor Change อย่างเป็นทางการ มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนกันตรงไหนบ้าง สำหรับงานออกแบบภายนอกนั้นจะแตกต่างกับรุ่นก่อนตรงที่ไฟหน้านั้นจะมาเป็นแบบโคมดำและตัวกระจังหน้านั้นดีไซน์ใหม่ตรงที่จะมีแถบสีดำบริเวณด้านล่าง ซึ่งสังเกตดีๆจะพบว่าก็จะมีอยู่ 2 จุดที่น่ามองก็คือโลโก้ Hilux นั้นจะซ่อนอย่างแนบเนียน กับตัวถาดด้านล่างนั้น แน่นอนว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบเซ็นเซอร์ แต่พอดูเวอร์ชันออสเตรเลียปุ๊บพบว่าเป็นที่อยู่ของกล้องด้านหน้าแทน ซึ่งทำช่องไว้ให้พร้อมเลย นอกจากนี้ตัวไฟตัดหมอกหน้าก็จะมีกรอบชิดกับไฟหน้ามากๆ และช่องดักลมใหม่ก็จะมีดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น เรียกได้ว่างานออกแบบครั้งนี้จะเน้นปรับแค่ด้านหน้าเท่านั้นเลยสำหรับด้านหลังนั้นต้องบอกกันก่อนว่าไม่ได้ปรับอะไรมากนักนอกจากกันชนหลังที่ตกแต่งด้วยสีเข้ม แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะพบว่าตัวเวอร์ชันอินโดนีเซียนั้น แม้จะเป็นสี่ประตูก็ให้หัวเตียงมา ก็คือตรงบริเวณข้อกั้นระหว่างฝั่งกระบะกับฝั่งห้องโดยสารที่สำคัญรุ่นนี้ก็ให้ไล่ฝ้ากระจกหลังมาแล้วด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนอาจจะมองว่าเขาก็ให้มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนี่ แต่เกร็ดความรู้ก็คือในเวอร์ชันอินโดนีเซียนั้น เขาเพิ่งให้เป็นครั้งแรกครับสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นแน่นอนว่าก็จะให้อุปกรณ์ประมาณรุ่น E ไม่ก็รุ่น G นั่นแหละ แต่จะหนักไปทางรุ่น G มากกว่า ทั้งมาตรวัดเรืองแสง วิทยุจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวา และเกียร์อัตโนมัติที่ให้มาในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น ส่วนแผงบังแดดนั้นก็ให้กระจกมา พร้อมกับไฟอ่านแผนที่และกล่องเก็บแว่นตา ขณะเดียวกัน ตัวกุญแจนั้นก็จะมาเป็นแบบรีโมทธรรมดาแบบ Jackknife Key ซึ่งยังไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทเหมือนกับรุ่นไฮในทุกวันนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเวอร์ชันอินโดนีเซียจะให้อุปกรณ์มาแค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเวอร์ชันออสเตรเลียจะพบว่าเขาจะให้ที่ชาร์จ USB ด้านหลังถึง 2 ตำแหน่งด้วย คาดว่าน่าจะเป็นแบบ Type C และมีดีไซน์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี อันนี้น่าจะเป็น hint อะไรอย่างหนึ่งที่รู้ว่า Hilux Revo บ้านเรานั้นจะได้อะไรมาบ้างในปีนี้สำหรับรุ่นที่จะได้เปลี่ยนหน้าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดในรุ่นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร กับเกียร์อัตโนมัติอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกียร์ธรรมดาจะมาเป็นแบบ 6 จังหวะ เช่นเดียวกับเกียร์อัตโนมัติที่จะมีจังหวะเท่ากันเลย มีเฉพาะขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นเพราะว่ารุ่นนี้เขาวางตัวเป็นสายลุยสำหรับราคาจำหน่ายนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ และแน่นอนว่าราคาของรุ่น 4 ประตูนั้นจะมาเป็นแบบหน้าใหม่ อย่างไรก็ตามสำหรับความคืบหน้าของเวอร์ชันอื่นๆ รวมถึงเวอร์ชันไทยที่ได้ข่าวว่าจะปรับขุมพลังเป็นแบบ Euro 5 ทั้งหมด และจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาพบกันในคลิปหลังจากนี้ครับ